นี่ก็มาวัดป่า บ้านโนนภูทอง ตำบลนาทำให้ เบิ่งปางพุทธรูปเป็นเฮ็ดไว้โอ้ก็งามสวย ได้สัตว์ได้สวนดี เป็นวัดป่า เลยเขามาเบิ่ง งามดีพี่น้องเฮ็ด ปั้นขึ้นไว้ แล้วก็มุ่งพร้อมเป็นทานดอกบัว อันนี้เป็นวัดป่า สารวัด มันอยู่ ถือว่าร่มรื่น ร่มรื่นดีครับคุณพ่อคุณแม่ เห็นแล้วก็โอ้สวยงาม หูงามตาดี วัดนี้มีสวนยางพร้อม สวนยางยางพารา ได้จีด ศาลากับบ่น้อยบ่ใหญ่พอดีพองาม โอ้ต้นให้ให้กำลังออกหมาก ให้กินกับแจ่วบองสมัยตะกี้เนาะคุณพ่อคุณแม่ ต้นให้ เห็น ที่ว่าสวยงามดีได้เขามาเล่นมาเที่ยว อันนี้ก็อยู่เขตอำเภอรัตนวาปี บ้านโนนภูทองตะกี้ก็เคยมามาเล่นมาเที่ยว แตกออกมาจากบ้านดานศรีสุขบ้าน โพ้นสวรรค์เฮาแน่สักไข่เฮาแน่จะแยกออกมา จี้กับพันเจริญ นี่ก็มาเบิ่งโอ้เป็นสร้างพระประธานขึ้น ที่ว่าสวยงามกับคุณพ่อคุณแม่ สวยงาม นี่ถือโอกาสมาเล่นมาแวะ ก่อนสิมาบ้านเฮา เป็นวัดป่า ห้องน้ำห้องในสัปปายะดี มีสวนยางพร้อม โอ้เห็นแล้วก็ปลาปลื้ม เป็นเด็ดเป็นถ้ำพ่อแม่ครูบาอาจารย์เป็นสร้างขึ้น โอ้สมาชิกนอน สลอเสแลอยู่พี่ไปบ้าน นอนโตลมหนาวบ่ มันหนาว หนาวมันเย็น เย็น นี่ก็เป็นศาลาการไปเรียนเพิ่น นี่พระประธานนาคปก เอาของแกที่เป็นเฮ็ดไว้เนาะคุณพ่อคุณแม่ สักการะกราบไหว้ อ่ะก็ถือว่า มันได้ทำใบถือว่าดีอยู่ เจริญหูเจริญตาขึ้น วัดป่าบ้านโนนภูทอง ทางแยกไปทั้งเป่งจาน มีกุฏิวิหารพ่อแม่ครูบาอาจารย์ พักอยู่ ไปเสเบิดเดี๋ยวมันนี้บ่เห็นจักองค์ แม่ครูบาอาจารย์ก็ได้ บ่อยู่บ่ติดนิมนต์บ่ เห็นจักรูปจักองค์เลย เออต้นบักบก มีบักบกบ่น้อวันนี้เนาะ มีแต่ต้นหมากคือบ่เห็น โอ้นี่เด้หมากมันก็ได้ เด้ โอ้สิได้เก็บหมากบกกันนะ หลายอยู่ตัวนี้เนาะคุณพ่อคุณแม่ ต้นบักบกโอ้บักบกหลายอยู่บก เก็บบักบกจะน้อยกันนะ ถ่ายคุณพ่อคุณแม่เบิ่งบรรยากาศ เบิ่งบรรยากาศ วัดป่า อ่ะคงเสียเนาะคุณพ่อคุณแม่เนาะอนุโมทนาสาธุ